สวัสดีครับ มิตซูบิชิไทรทันตัวถัง KA4 4D56 คอมมอนเรล ตัวแรก อาการ เครื่องยนต์ไม่มีกำลัง เร่งไม่ขึ้น เป็นในบางครั้งไม่ได้เป็นตลอดบางทีก็ขับไปปกติบางทีบทเขาจะเร่งไม่ขึ้นเขาก็เร่งไม่ไปซะอย่างนั้น เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกัน นี่นะครับเครื่องตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นโดยการสแกนกันก่อนเนาะเปิดกุญแจ ไฟ check engine อยู่ตรงไหนครับเนี่ยมันไม่ติดให้เรานะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาสแกนด้วยเครื่องสแกนลัน CRP 919E ของเรากัน ลองกด Auto Detect ดิ เดี๋ยวเขาให้เขาสแกนก่อน ก็สรุปว่าอันนี้สแกนด้วย Auto Detect ไม่ได้เดี๋ยวเราจะต้องใส่เลขวินดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมใส่เลขวินก่อน พอใส่เลขวินเสร็จเขาก็จะมาหน้านี้เราก็กดโอเค แล้วก็จะมาหน้านี้สเปคของเครื่องรุ่นอะไรเกียร์อะไร อยู่ตัวถังอะไรนี่นะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วเขาก็จะสแกนทางระบบให้เราเลย พอมาหน้านี้ปุ๊บเราก็เลื่อนขึ้นไป แล้วเขาก็จะมี ตัวที่มีรหัสให้เราเราก็กดเข้าไปดูเบื้องต้นได้ก็จะมีรหัสอะไรบ้างที่ค้างอยู่ นี้เบื้องต้นต่อไปอันนี้ก็มี tag e-tag ก็มีอะไรบ้างแล้วก็ดูเบื้องต้นแล้วก็บันทึกไว้ ต่อไปเราจะไปดูรายละเอียดกันกดย้อนกลับ เขาก็จะเข้ามาหน้านี้ให้มีโค้ดอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดบันทึกไว้โค้ดเกี่ยวกับกล่อง ECU เครื่องยนต์นี่นะครับบันทึกไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะเคลียร์ออกก่อนแล้วก็สแกนใหม่ นี่นะครับบันทึกไว้ก่อนดูไว้จำไว้ ถ้าเราบันทึกไว้แล้วเราก็กดเคลียร์ ลบโค้ดก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยสแกนใหม่ดูว่ามีอะไรที่ยังคงเหลือ ปึ๊บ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 รอสักครู่ ก็สรุปว่าตอนนี้โค้ดของ ECU เครื่องยนต์เป็น normal ไม่มีโค้ดอะไรค้างสามารถเคลียร์ได้ ก็เหลือโค้ดสื่อสารของ e-tag วันนี้ปกติของรุ่นนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะพามาดูค่า Data กันค่า Data Live Data ค่าสดในบางตัวแค่นั้นนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะติดเครื่องนะ โอ้ยโทษ นี่มาแล้ว นี่นะติดเครื่องนะรอบเครื่องยนต์มาแล้ว แรงดันรางอยู่ที่50กว่า MPa และแต่ว่า ไอ้ target มันต้องการแค่34แต่ว่าแรงดันสร้างได้ มากกว่าที่กล่องต้องการนะครับนี่นะสองตัวนี้นะ ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้ นี่เลยครับ Throttle Switch Valve อยู่ๆเขาก็กลายมา on ได้และเสียงเครื่องก็จะ drop ลงเลยThrottle Valve Solenoid อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะพามาดู นี่นะครับเขาจะอยู่คือตัวนี้เขาจะทำหน้าที่ปิด อากาศคือมันเป็นเวลาเราดับเครื่องปุ๊บมันป้องกันการสั่นเขาก็จะปิด แต่ตอนนี้มันทำงานในสถานะ เครื่องยนต์ติดอยู่เรายังไม่ได้ดับเครื่อง เป็นไปได้ไหมว่าวงจร solenoid ตัวนี้เสียคือเนี่ยเขาเอาถ้าเอาลงมาอย่างเงี้ยวาล์วปิด ทำให้อากาศเข้าไม่ได้ ต่อไปเดี๋ยวมาดูตัวนี้เดี๋ยวผมจะดับเครื่องแล้วจะให้ดูสถานะตัวนี้ว่าเขาจะ off ดับเครื่อง on นี่นะครับตอนนี้สถานะเขา off นะ เดี๋ยวผมจะติดเครื่องดู RPM ติดเครื่องปุ๊บ นี่เดินเบาเขา off อยู่ แต่พอเขา จะเร่งไม่ขึ้นปุ๊บ solenoid ตัวนี้ จะ on พอ on ปุ๊บลิ้นส่วนนั้นจะปิด ทำให้เครื่องเร่งไม่ขึ้นแต่ทีเนี้ยเขา on เพราะอะไร on เพราะวงจรกล่องเสียหรือ on เพราะ แรงดันรางเกิน เห็นไหม กล่องต้องการแค่นี้แต่ว่าระบบสร้างให้ได้เท่านี้เขาจะบล็อกให้เครื่องไม่วิ่งเป็นไปได้ไหมอันนี้เราไม่รู้ผมไม่รู้ เดี๋ยวจะลองพิสูจน์ดู เนี่ยเห็นไหม on แล้วพอ on ปุ๊บเครื่องก็จะเร่งไม่ขึ้นเลย เนี่ยกดคันเร่งมิดแล้ว เร่งได้แค่นี้ เดี๋ยวหาสาเหตุกันก่อน มาต่อกันทีนี้ พอเวลาที่เขาปิด เดี๋ยวผมจะลองดึง สายลมตัวนี้ออกให้เขาเปิดแล้วเราไปเร่งคันเร่งกันดูว่าเร่งขึ้นไหม นี่นะเขาเปิดกลับไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาเร่งเครื่องกันดูว่าเร่งได้ไหม ไฟ check engine ก็ไม่โชว์สงสัยน่าจะโดนปิดหลอดอ่ะหรือไม่นั้นก็ถอดหลอดออกอันนี้ผมไม่รู้เดี๋ยวจะเร่งให้ดูนะ เนี่ยเร่งสุดเลยกดสุดเลยนะ ได้แค่นี้ แสดงว่าถึงวาล์วเปิด ถึงเราดึงวาล์วเปิดแล้ว เครื่องก็ยังเร่งไม่ขึ้นอีกทีนี้เป็นที่อะไร เดี๋ยวเรามาสแกนโค้ดกัน เพราะว่าอันนี้น่าจะถูกถอดหลอกหรือว่าไม่งั้นก็โดนปิด ไอ้นั่นนะปิด แต่ก็เทปปิดอะ มา read for code ปาบมาให้นี่เลยครับ Suction Control Valve Stuck SCV ติดขัดเป็นบางจังหวะ ไม่น่าล่ะ ไอ ค่า target ของแรงดันรางกับค่าที่กล่องต้องการมันไม่สัมพันธ์กัน ใช่ไหมโอเคนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยน SCV ก่อนแล้วก็ Learning SCV ก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูว่าไอ้วาล์วตรงนั้นยังจะดับกันอยู่อีกไหม ยังจะ off กันยังจะ on อีกไหมนะ เดี๋ยวผมถอดไอ้ SCV ก่อน ต่อไปก็มาถอด SCV ตัวเก่าออกก่อนนะดึงปลั๊กตัวนี้ออกปิดจะยากนะนี่นะประกอบแล้วก็คลายน็อตเปลี่ยนตัวนี้ ผมคลายไว้บ้างแล้วมันก็เลยจะดูง่ายๆจริงๆแล้วก็แน่นมากเลย ล่างตัวล่างใช้เปลี่ยนมันยาวเสียบเข้าไปผมคลายไปแล้วไงเดี๋ยวหมุนเอาแต่ว่าง่ายๆนิดนึง รู้จะ ไม่ถนัดมันต้องลงกันนี่เลยแล้ว แล้วก็ออกมานี่เลยได้แล้วจะเป็นตัวสั้นอยู่เนาะ นี่นะครับของที่ถอดออกมาเห็นว่ามันจะมีร่องรอยการฉีกขาดของโอลิงตัวนี้ตรงนี้เลยนี่ เห็นไหมมีร่องรอยการฉีกขาดนี่จะเป็นสาเหตุหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใช้ของที่ผมซื้อเอามาไว้ลองทดลองนะ เดี๋ยวจะใส่ตัวนี้เข้าไป พอใส่ SCV เข้าไปแล้วทีนี้ก็มาติดเครื่องให้เครื่องยนต์ร้อนถึงอุณหภูมิการทำงานดูที่เข็ม ให้อยู่ตรงนั้นกึ่งกลางประมาณ 80 องศา ในเท่านี้ผมรอจนถึง 89 องศา ต่อไปทำขั้นตอนการ Learning Supply Pump ด้วยเครื่องสแกนลัน CRP 919E ดับเครื่องยนต์ On กุญแจ เข้าเครื่องสแกนไปที่หน้า Special Function เลือกมาที่ Initialization เลือกไปที่ Supply Pump Engage Service Are you sure ก็โอ yes ทีนี้เราก็มาหน้านี้ กด perform แล้วก็กด yes Initialize เสร็จสับ เราก็ออกจากหน้านี้ แล้วก็มาที่หน้านี้ clear code P0089 ออกไป โอเค Clear fault code complete กดโอเค เรียบร้อย ทีนี้จะพามาดู P0089 ใน Mitsubishi Triton วาล์วควบคุมการดูดน้ำมันเชื้อเพลิงติดขัด กล่องจะสั่งให้ นี่เลย การควบคุมแรงดันอยู่ในช่วง 5 ถึง 100 50 ถึง 100 MPa จำกัดการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง ควบคุมองศาลิ้นปิดอะไรลิ้นเปิดแป้นคันเร่ง และวาล์วปีกผีเสื้อนี่เลยที่ของเราโดนแล้วก็หยุดควบคุมการหมุนเวียนไอ้แก๊สไอเสียหยุด EGR เนี่ยเขาจะหยุดการทำงานของพวกนี้ให้เหลือเป็น safe mode นั่นเอง ถ้าเราเจอ P0089 ต่อไปเราไปติดเครื่องลองกัน นี่นะ เสียบไอ้ท่อลมอะไรกลับเข้าไปอย่างเดิมแล้ว เข้ามาในรถแล้วก็ on กุญแจ แปลกใจกับไอ้ไฟ check engine แล้วก็สตาร์ท ทีนี้อุณหภูมิเครื่องก็ร้อนอยู่แล้ว ทีนี้เราจะรอดูว่า ไอตัวไอ solenoid ลิ้นปีกผีเสื้อตัวนั้นมันจะสั่ง on ไหมเดี๋ยวสักครู่แป๊บเดียวแหละ ถ้าเขาจะปิดนะ โอเคเร่งได้แล้วเดี๋ยวผมจะพักวิดีโอรอดูสัก1 นาทีนะ ตอนนี้ผมติดเครื่องไว้สักประมาณ5 นาทีได้แล้ว เรามาดูนี่ ค่า แรงดันรางกับค่า target ค่ากล่องต้องการเท่านี้ แรงดันรางสร้างเท่านี้ ทีนี้เห็นไหมครับเนี่ยเขาจะใกล้เคียงกันเลยเห็นไหมนี่เดินเบา แล้วก็ throttle valve solenoid ไอลิ้นปีกผีเสื้ออยู่ในสถานะ off แสดงว่าเราทำขั้นตอนนี้สำเร็จใช้งานได้ เร่งเครื่องอะไรได้ โอเคครับ ดังนั้น คันนี้ก็สรุปได้ว่า สาเหตุที่ไอ้ throttle solenoid valve ตัวนี้มันถูกสั่งทำงานก็เพราะว่าเกิดจากโค้ด P0089 นั่นเองก็คือโค้ดที่ว่าปั๊มมันล็อก มันจะต้อง อะไรนะเขาเรียกว่าจำกัดการทำงานของเครื่องยนต์ไม่ให้เครื่องยนต์เสียหายก็คืออะไรนะผมก็เรียกไม่ถูกจำไม่ได้แต่ว่าก็ สรุปว่าไอ้วงจรนี้วงจรไอ้ตัวนี้ไม่เสียก็สาเหตุมันเกิดจากP0089 ก็แก้ไขได้แล้วตามที่ทำให้ดู ขอบคุณครับ